มันร้อนไปไหมเนี่ย มันน่าจะร้อนไปนั้นทำให้มันเย็นขึ้นนิดนึงแล้วกัน อีก ได้ ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ อ๋อ ได้แล้ว ทางเราสามารถตรวจสอบให้กับเครื่องทำความร้อนคุณได้นะ อ๋อช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อยได้ไหมครับ นั่นก็หายไปไหน อันไหนเหรอเนี่ย เออนั่นแหละครับ โอ้ผิดอัน ว่าระบบคุณรัวนะ โอ้ย มีบอลน้อยนะเนี่ย ไหนดูดิ ร้อนไปแล้ว สงสัยเครื่องความร้อนคุณน่าจะมีปัญหานิดหน่อย เนื่องจากอะไรเหรอครับ มันเนื่องจากที่บอกว่ามันทำความร้อนได้มากเกินขีดจำกัดตัวเองนะ อ๋อเหรอ นั่นก็พอมีทางแก้อะไรอยู่หรือเปล่าครับ พ่อน่าจะพอมีอยู่ น่าจะมีอยู่สักสองวิธีนี่แหละ หนึ่งน่าจะต้องหาซ่อมมันอะ กับสอง เราต้องปิดระบบนี้ชั่วคราวก่อน นั่น เอาจริงดีแล้วครับ น่าจะว่ามันจะดี ดีอยู่แล้ว น่าจะได้อยู่แหละ มันน่าจะเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะ ถ้างั้นผมขอปิดระบบไอ้ตะไปตอนเกียร์นิวเคลียร์ก่อนแล้วกันนะ ได้ดิ แต่ต้องระมัดระวังด้วยแล้วกัน เพราะไม่งั้นถ้าเกิดระเบิดขึ้นมาเราจบหมดด้วย ครับ โอเค ฮัชชุบ เย็ด นี่มันอะไรกัน เดี๋ยว ต้องกดปุ่ม เอ้ยเอ้ย หยุดสิ หยุดสิโว้ยเครื่องทำความร้อน มันไม่หยุด เปิดระบบอยู่นี่ อะไรนะไม่ได้ยินเลย เปิดระบบ โอ้ได้ยิน ว้า นี่มันอะไรกัน โอ้มันนิดไว้ มันเกิดบ้าอะไรขึ้น มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โหปวดขี้ปวดขี้ปวดขี้จะตายอยู่แล้ว โอ้ห้องน้ำอยู่นี่เนี่ยอย่างน้อยก็มีห้องว่างอยู่ว่า
My style is ridiculous.
อะไรวะเนี่ย มันอยู่โอ้ยอะไรวะเนี่ย คิวคนต่อไปคิวที่49โอ้เช้าแล้ว เออ โอ้สวัสดีครับเชิญนั่งก่อนเลยนะครับ เคยครับถอนตังกี่บาทหรือเปล่าครับหรือฝากตัง ผมถอนครับ นั่นถอนสักกี่บาทล่ะ 3,000ครับ โอเคเลขบัญชีธนาคารค่ะ อ๋อโอเคเดี๋ยวแป๊บค้นกระเป๋าแป๊บ ไรนี่มันตัวอะไรเหรอ ไม่อยู่แล้วไปแล้ว เดี๋ยวอะไรเนี่ย ยังไงกัน นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแกลืมข้าแล้วสินะไอ้พวก Skibidi Toilet รอบนี้ข้ากลับมาเพื่อจะฆ่าแกแล้ว เฮ้ย ไปละ แกนั่นน่าจะเป็นไล่ต่อไป เฮ้ย เหลือแค่แกตัวเดียวสินะงั้นก็มาเลย เสียใจล่ะแกตายแล้ว ยังเหลืออีกเป็นพันเป็นหมื่น ยังไงฉันก็ต้องจัดการพวกมันให้สิ้นซากป่าที่ทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้ ไป อาว่ามาครับ คือผมถามคุณหน่อยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ธนาคารเมื่อวานก่อนนะ ทำไมคุณต้องลงมือจัดการพวก Skibidi Toilet ไปผู้เดียวเหรอครับ คือมันเรื่องมันยาวและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นความแค่ส่วนตัวของผมนะครับ โอ้นั่นเหรอ นั่นถ้างั้นผมขอพูดให้ผมอยากให้ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ย ที่กำลังดูข่าวของผมอยู่ตอนนี้เนี่ย ถ้าอยากรู้ว่าคุณเนี่ย คุณกลายเป็นฮีโร่ของเมืองของพวกเราเลยนะ นอกจากพวกองค์กรของ Cameraman เนี่ย น่าจะมีคนเนี่ยที่น่าจะเป็นพวกพี่ เป็นฮีโร่ของพวกเราได้นะ คือก็คงงั้นแหละครับ เพราะว่าผมเนี่ย ต้องการที่จะจัดการพวกมันให้หมดสิ้นซาก และสำคัญ ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าหัวหน้าของพวกมันคือใคร แล้วผมจะต้องตามไปจัดการมัน มีท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ถามมาว่า อ๋อใช่ ท่านผู้ชมท่านหนึ่งเขาได้ถามว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับ จริงๆเรียกผมสองอย่างเอาก็ได้นะ คือจะเรียกผมว่า Skibidi Chair หรือชื่อจริงของผมคือเจลิสมาริคันเนอร์หรือชื่อเล่นของผมคือเชลิฟนั่นแหละ อ๋อขอบคุณมากครับแล้วก็จบการสัมภาษณ์เพียงแค่นี้นะครับ